ครับ สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะมา พาทำ ข้อสอบนะครับจาก Google Form นะครับ Google Form ปกติเราทำ Google Form นะครับ เราจะต้องมานั่ง พิมพ์แล้วก็ หรือไม่เราก็ก๊อปมาทีละข้อก๊อปแล้วก็วางก๊อปแล้วก็วางก๊อปแล้วก็วางนะครับ แต่วันนี้เรามี วิธีนะครับ เป็นวิธีลัดนะครับ ก็ไม่ไม่ลัดมาก ทุกคนอาจจะรู้อยู่แล้วนะครับ แต่เดี๋ยววันนี้เราจะมาสำหรับท่านที่ยังไม่รู้เราก็จะมาเผยแพร่นะครับ เผยแพร่ วันนี้สมมติคุณครูใช้ ChatGPT นะครับในการ ออกข้อสอบนะครับ ใช้ ChatGPT ในการออกข้อสอบวันนี้ผมสมมุติให้ ห้องแชทนี้นะครับ เป็นคุณครูภาษาไทยนะครับ แล้วก็ผมก็จะมี ตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างคำสั่งนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ให้ทุกคนได้ดาวน์โหลดนะครับ เอาไปใช้นะครับ ลองลองใช้ดูนะครับ ก็อันดับแรกนะครับ เราก็จะสั่งให้ทาง ChatGPT นะครับ คุณครูท่านนี้นะครับ ท่านออกข้อสอบนะครับ ออกข้อสอบให้หน่อยนะครับ บอกบอกบอกเขาไปนะครับ ออกข้อสอบ ให้หน่อย สามข้อ
ส่งมาให้หน่อย
เอ่อ ออกออกออก ออกอะไรออกข้อสอบใช่ไหม
อืม
ออกข้อสอบให้หน่อยสามข้อสามข้อ พร้อมเฉลย นะครับ แต่ถ้าคุณครูท่านไหนสอนแล้วก็มี paper นะครับ สามารถโยน paper ให้เขาอ่านก่อนนะครับสำหรับ ChatGPT นะครับ เขาก็จะอ่านให้เราแล้วก็บอกว่าใช้เนื้อหาตัวนี้นะออกข้อสอบอะไรประมาณนี้นะครับ มันก็จะได้ไม่ไม่ ออกมั่วนะครับ เขาจะออกให้นะครับ สักครู่นะครับ ได้เลยมาแล้วนะครับ พร้อมเฉลย โอเค ทีนี้ เราต้องการที่จะเอาข้อสอบพวกนี้ใช่ไหมครับ ถ้าโดยปกติเราต้องก๊อปไปแบบนี้ครับ ก๊อปแล้วก็วาง นะครับอ่า แล้วก็วางไปแบบนี้นะครับ อันนี้คือคือโดยปกติของเรา หรือไม่เราก็ต้องใช้ add on นะครับ แล้วเราก็ต้องมาติ๊กเฉลยให้เขาด้วยนะ อ่าต้องมาติ๊กเฉลยด้วยนะครับ ติ๊กเฉลยนะครับทำเป็นแบบทดสอบอย่างนี้นะครับ เราก็ต้องมาเฉลย แล้วก็กดไปทีละข้อ ทีละข้อ แล้วก็เพิ่มคะแนนไปทีละข้อ อย่างนี้นะครับ อันนี้ก็คือ ขั้นตอนปกติของเราที่เราเคยทำกัน ทีนี้ถ้าเราทำสัก สี่สิบห้าสิบ ข้อเนี่ย มันก็ ก็เยอะอยู่ใช่ไหมครับ ฉะนั้นถ้าเรามีข้อสอบ จากแผนการเรียนท้ายบทที่เราสอนตรงอยู่แล้วครับ เราก็ก๊อปมามาใช้ได้ แต่ทีนี้เราจะไม่ไปพิมพ์อย่างนั้นหรอกนะครับ เราก็จะใช้ คำสั่งที่ที่ที่ผมให้นะครับ ก็คือ สร้างข้อสอบนะครับ สร้างข้อสอบอ่า เดี๋ยวผมจะไว้ตรงนี้นะครับ เราก็ก๊อปไปวางเลยนะครับ ตามตัวอย่าง ตามตัวอย่าง ตามโค้ดตัวอย่างนะครับ ดังโค้ดตัวอย่างนี้นะครับ โค้ดตัวอย่าง ข้างล่างนี้นะครับ อ่าเราก็ก๊อปไปครับทีนี้ก๊อปไปแค่นี้นะครับก๊อปไปเลย อ่าก๊อปไปเลยครับก๊อปไปปึ๊บ แล้วคุณก็ไปวางข้างล่างตัวที่มันออกข้อสอบเมื่อกี้นะครับ แล้วก็ run ไปครับ กดให้มัน run ไป เยี่ยมเลย โอเค เขาก็ปึ๊บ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 โอเค ทีนี้พอเราได้โค้ดแล้วใช่ไหมครับ เราก็กดคัดลอกเลยครับ อ่า พอเรากดคัดลอก เราก็ไม่ได้มาวางแบบเดิมแล้ว เราต้องใช้เครื่องมือพิเศษของมันก็คือ ขีดจุดสามจุดตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ อ่า มันจะมีคำว่า App Script ครับ มีคำว่า App Script เรากดเข้าไปครับ กดคำว่า App Script เข้าไป อ่า มันก็จะมีเน็ตช้านิดนึงนะครับ อ่า แล้วก็ลบทิ้ง อ่า ลบชุดนี้ทิ้งได้เลยก็ได้ครับ แล้วเราก็วางครับ วาง คลิกขวาแล้วก็วางไปเลยนะครับ นี่ครับ หรือจะ Ctrl V ก็ได้ครับ นี่ อ่า พอเรา Ctrl V เสร็จ กด Save ครับ กด Save เสร็จแล้ว แล้วก็กดเรียกใช้ครับ แค่เรากดเรียกใช้นะครับ พอเรากดเรียกใช้เสร็จนะครับ ข้อสอบมันจะมาเรียงกันอยู่ข้างล่างเต็มเลยนะครับ เดี๋ยวผมลองลบทิ้งดูนะครับ อ่า ลบทิ้งเลยนะครับ ลบทิ้งเลย มันจะมาเองของมันหมดเลยนะครับ เพียงแค่เรา refresh หนึ่งครั้งนะครับ หรือกด เอฟ ห้า นะครับ แล้วเราก็กดเรียกใช้งานครับ ต้องดูตรงนี้ดีๆครับ ต้องกดตรวจสอบสิทธิ์ด้วยนะครับ หนึ่งครั้งครับ อ่า แล้วก็กดตรวจสอบสิทธิ์ครับ เชื่อมดำเนินการต่อครับ อ่า ถ้ามันบอกว่าเสร็จสิ้นเนี่ยก็คือข้อสอบไปฝั่งนู้นหมดเลยครับ อ่า มาดูสิครับว่าข้อสอบไปจริงๆหรือเปล่า ไปดูครับ อ้าว มาจริงๆด้วย แต่แต่คำถามไม่มาใช่ไหม กด refresh ครับหนึ่งครั้งครับ นี่ครับคำถามมาหมดเลยครับ เฉลยด้วยให้ด้วยไหม เฉลยให้ด้วยครับ มีคะแนนมาตรงนี้ให้ด้วยครับ เห็นไหมครับ สบายเลยทีนี้ โอ้โห ใครคิดว่ามีประโยชน์แชร์ไปครับ ให้เครดิตผมด้วยครับ อย่าลืมนะครับ โอเคครับ บ๊ายบาย
ไหน save ไว้ตรงไหน
เนี่ยเอาอ๋อ นี่ไง